แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตตารางการโอนเงินอีกกลุ่มหนึ่งที่จะมีการโอนในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม กันยายนนี้ นั่นก็คือเงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสำหรับเงินพิเศษผู้สูงอายุบัตรสวัสดิการแห่งรัฐงวดสุดท้ายที่จะมีการโอนในวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม กันยายนนี้ คนไหนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมรับเงินได้นะคะ โดยเงินพิเศษผู้สูงอายุบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุอนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา เก้า เดือน ตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน หกเจ็ด โดยจ่ายเป็นรายไตรมาสนะคะ และกำหนดการจ่ายงวดแรกในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สำหรับการโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยงวดที่สาม ที่จะมีการโอนในวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้ตามเงื่อนไขดังนี้นะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงิน สามร้อย บาท ให้ผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงิน สามร้อย บาท ให้ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง และวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงินให้ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสอง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ดังนี้นะคะ เกิดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสอง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้รับเงิน สามร้อย บาท เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้รับเงิน สองร้อย บาท และเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จะได้รับเงิน หนึ่งร้อย บาท โดยจะโอนเงินผ่าน สอง ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกค่ะ บัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่น ช่องทางที่สองคือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์นะคะ มาแล้วนะคะ สำหรับเงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เงินจะโอนเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือโอนวันแรกในวันพรุ่งนี้นะคะ